แม่มาไปแม่
อันนี้เว้าก็บ่ได้ยินดอก เพราะว่าอันนี้ฉีดอยู่ นี่นะใช้ฟลูมิคฮิวมิค มักผู้สาวอยู่บ้าน จีบกันอยู่
เอา กับนายนนท์เพิ่นเด็ก
จีบอยู่แต่ว่าหันอยู่พุ่นหันบ่นั่น นายนนท์ใดหมู่เจ้าหันบ่ อันนั้นแต่งงานแล้วบ่
บ่มักซะบ่ซะ ยังคือว่าเล่นกัน
ผู้สาวบ่
ผู้สาว
ผู้สาวอายุหลายแล้ว
ซ้ำกันนะ
แต่ว่ายังบ่มีลูกมีเต้าคนนั้นนะ
ยัง
เป็นผู้สาวใหญ่
เป็นสาว เพราะว่าแกจะบ่ค่อยสนใจนะ
ผู้ใด
ผู้นั่นแหละสาวนนท์แกจะบ่ค่อยสนใจผู้ชาย เรื่อยๆเรื่อยๆไป
เพิ่นนี่ดีเด้นิสัยดีนะ
เพราะว่าถามเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นว่าเพิ่นนั่นกันอยู่
ดูแลกันอยู่หั่นล่ะ พอผู้สาวนะพุ่นเบิ่งกันซื่อๆบ่เคยเห็นกันเขาติดต่อกันทางโทรศัพท์
เออ
เพิ่นว่าพี่ตุ่มรู้จักบ่บ้านนี้บ้านนี้พาไปแหน่ก็เลยไป
เออ
บ้านเฮาก็อยู่แถวบึงหลงเนาะ
ก็เลยไปเห็นกันบัดนี้
ครับเห็นกันแล้วเห็นกันแล้วแต่ผู้สาวก็บ่โทรหา เขาสิมาข้าราชการ
โอ้ยไปฉีดยาฆ่าหญ้านี่เปลืองยาปะโทเลยนี่
ผู้ใดฉีดให้ยาให้ยาแฟนเขา ตัวเครื่องนี่ไว้ซีก้าที่ยังว่า
รับจ้างฉีดพร้อมเนาะ
แฟนตัวหา
บ่เครื่องอยู่3ตัว เอาลูกน้องพร้อม
หาไล่สีไปสีมาซะเพื่อน
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเดี๋ยวพากันรวยแล้ว เบิด